สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนี้ผมมา ปาด คูมันครับผม ปาดคูมันด้วยผานพวนนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปดูวิธีการตั้งผานเลยกันเลยนะครับ นี่นะครับผมตั้งผาน แขนกลางผมเอาไว้ รูบนสุดนะครับแล้วก็ยืดออกไปให้หางมันจิกลงไปในดิน แล้วก็ แขนด้านขวาผมหมุนขึ้นสุดเลยครับผมสุด ความลึกความตื้นเราก็หมุนแขนกลางตัวนี้ครับถ้าเราอยากให้ร่องมันลึกเราก็เอาหางออกไกลๆให้มัน จิกลงไปข้างหลังเยอะๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผานก็จะเอียงประมาณนี้ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ เหมือนผานยกล่องเลย ดูครับ แล้วเราไปดูครับ วิธีการขับ ผมถอยเอานะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่เยอะครับผมไม่ได้ถอยไปกลับ เราก็จะเหยียบไปตรงรอยที่เราถอยมานะครับ ตรงที่ขี้ไถสาดขึ้นมาตกครับตรงปลายขี้ไถตกพอดี ปลายขี้ไถที่เรา ปาดไป รอบก่อนแล้วก็มันตกลงมาเราก็จะเหยียบ ตามรอยปลายขี้ไถที่มันตกไปนะครับ ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ ให้ผานกินประมาณ3ใบหลังๆนะครับ ใบประมาณ3ใบใบที่3ก็ให้มันขึ้นมานิดนึง นะครับผานจะกินประมาณ3ใบหลัง ร่องที่ได้ก็จะสวยครับ เนี่ยครับเราเหยียบไปตรงรอยปลายขี้ไถตก โอ้แวกแวก <laughs> ครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ